ผมเป็นคนชอบยืนหัวแถว เวลาผมเห็นธุรกิจอะไรใหม่ๆ ผมจะไปตั้งแถวใหม่ทันที ตรงไหนมีปัญหา ตรงนั้นมีระเบิด
เอ้ยเฮียเฮีย ผมไม่มีเพชรสักก้อน จะไปตั้งแถวใหม่อย่างเฮียได้ไงอ่ะ
เพชรอยู่ในถ้ำ อยู่ที่คุณหามันเจอหรือเปล่า ถ้าพวกคุณอยากได้เงินจากผม พวกคุณต้องคิดว่าคุณมีอะไรที่ผมไม่มีบ้าง
หมู เฮียยืนพูดนานแล้วอยากขี่หมูเลยวะ
ตอนเนี้ยคุณเป็นหัวแถวแล้ว คุณจะขายผมเท่าไหร่
แสนเพชร
ขายกูแพงเหลือเกิน ถ้าคุณขายผมแพงขนาดนั้น ผมไปซื้อคนอื่นดีกว่า เป็นไง เอาไงต่อมึงอะ
แต่ถ้าหมูทุกตัวเป็นของผม แพงเท่าไหร่เฮียก็ต้องจ่าย ถูกปะ
คุณชื่ออะไร
สันตีฟ อย่างที่ทุกคนเห็นครับ ผมไม่ได้ลงคลิปมามันโคตรนาน สามเดือน ถามว่าทำไมไม่ลงนะมันไม่มีอะไรจะถ่ายจริงๆนะครับนะ เพิ่งนึกได้ก็ได้มาถ่ายนี้แหละ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขด้วย บ๊ายบาย